โอ้ตัก ไว้ทดแทนก่อน เวลามาสวนก็จะได้สะดวก ล้างไม้ล้างมือ แต่อันนี้รอไว้ก่อน รอให้หมดเทศกาล ให้ หมดเทศกาล ฝนดีๆ จะค่อยตักไว้ รองรับไว้ ไว้ที่ให้อาหารน้ำไก่ ตอนนี้อยู่ในเขต ป้องกันยุงลายอยู่ ให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือเพื่อน เราเป็นคนในชุมชน เราต้องให้ความร่วมมือ กับ ชุมชน ปลาออกเรื่อยลูก ปลาออกไปก่อน ข้าขอน้ำก่อน โอ้นี่ผักอะไรเนี่ย โอ้ผักก้านจ่องจำได้แล้วมีคนทักมาบอก ผักก้านจ่องกินกับป่นปลาแล้วเพิ่นว่าอย่างเงี้ย <laughs> กินกับป่นปลาแซ่บ หรือตำบักหุ่ง <laughs> คนอีสานทักมาคนบ้านเฮาแหละ ทักมาแบบได้ใจแล้วโอ้ผักก้านจ่องเพิ่นว่า กินกับป่นปลากับตำบักหุ่งแซ่บเพิ่นว่า เฮ้ยเราเก็บไปบ้างดีไหม เดี๋ยวกวดเก็บ ตรงนั้นเก็บที่เป็นดอก กินกับน้ำพริกก็ได้ ขอเด้อ โอเค ตักน้ำก่อนฉันนี่ ปลาออกไปปลาลบก่อนปลาลบก่อน ห้ามตักขึ้นมาติดขึ้นมานะ ติดไปกับน้ำ โดนขังลืมนะ นานอยู่นะกว่าข้าจะตักอีก โดนขังลืมนะ ขังไม่มีญาติเยี่ยมเลยนะมึง นะ โอเค เก็บผักก้านจ่องก่อน กินกับน้ำพริก กินเป็นยาเพื่อน ผักก้านจ่อง ขอเด้อ ขอกินกับ อันนี้ขออันนี้ ขอเลยก็แล้วกัน โอเคขอแล้วนี่ นี่ด้วยนี่ด้วย ขอนาน โอเคได้แล้ว โอ้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วได้ละ ได้แล้วผักก้านจ่อง ขอเด้อกินกับน้ำพริก เป็นสมุนไพร ของหากินยากนะนี่ แค่กินกันง่ายๆนะ ถ้าไม่เจอห้วยเจอสวน เจอใน ห้วยหนองคลองบึงไม่ได้กินนะนี่ โอเคได้ละขอแล้วกัน ขอเลยก็แล้วกัน